สวัสดีนักเรียนม.1 โรงเรียนถ้ำปลาทุกคนนะครับ วันนี้ครูต้องการ จะมาสอนในเรื่องของ การดูแลและก็ควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่เกณฑ์มาตรฐาน นะครับ ปกติครูจะสอนออนไลน์สอนไปแล้ว 2 ครั้งนะครับ แต่ครู ประเมินแล้วนะครับ พวกเราไม่มีความพร้อม ทุกคนมีประมาณ 5 คนที่เข้ามาเรียนกับครู นะครับ ฉะนั้นครูเลย อัดคลิป ให้พวกเราได้ไป ศึกษา แล้วก็ ให้ทำงานนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนการดูแล และการควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่เกณฑ์มาตรฐานนะครับ ครูจะกลับไปทบทวนในเนื้อหาที่เราเรียนออนไลน์ไปในชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราเรียนในเรื่องของ การหาค่าดัชนีมวลกายนะครับ ดัชนีมวลกายคืออะไรครับ หรือเราเรียกว่าค่า BMI นะครับ คือความสมดุลระหว่างน้ำหนักตัว และก็ส่วนสูงของตัวเอง นะครับ และก็เขาจะบอกได้ด้วยว่าเราอยู่ในเกณฑ์อะไรนะครับ มี น้อยกว่ามาตรฐาน มีปกติ น้ำหนักเกิน อ้วน อ้วนมาก นะครับ เอาน้ำหนักตัวเองนะ น้ำหนักตัวเองเป็นมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ตั้งหารด้วยส่วนสูงที่ทำส่วนสูงให้เป็นเมตรนะครับ สมมุติว่าสูง 160 ถ้าทำให้เป็นเมตร ก็ 1.6 นะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างก็คือตัวอย่างเช่น นางสาวแสนดีพบว่าตัวเองสูง 155 เซนติเมตร หนัก 58 กิโลกรัม นะครับ มีการคำนวณค่า BMI พบว่านางสาวแสนดี ดังต่อไปนี้ครับ ก็คือตามสูตรเลยนะครับ น้ำหนักตั้งหารด้วยส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตร แล้วก็ยกกำลังสอง นะครับ ถ้าทำตามนี้แล้วเราก็หาค่าที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะครับ 1.55 นะครับ ยกกำลังสองนะครับ ก็คือ 1.55 คูณกับ 1.55 นะครับ จุด55 คูณ 1.55 ได้เท่ากับ 2.40 ฉะนั้น หมายถึง 58 หารด้วย 2.40 นะครับ 58 หารด้วย 2.40 จะได้เท่ากับ 24.1 นะ 24.14 นะครับ แล้วเราเอา ตัวเลขนี้ มาคำนวณดูว่า เราอยู่ในเกณฑ์อะไร ถ้าน้อยกว่า 18 แสดงว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ถ้าอยู่ในระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 แสดงว่าปกติอันนี้ไม่อยู่ในเกณฑ์ อยู่ในระหว่าง 23 ถึง 24 นะเห็นแล้วนะครับอันนี้อยู่ 24.1 แสดงว่านางสาวแสนดี นะอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกินนะครับเข้าใจแล้วเนาะนะครับ ต่อไปครูจะสอนในเรื่องของการดูแลและก็ควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การดูแลน้ำหนักตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะพวกเราเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีการพัฒนา ทางด้านต่างๆนะทางด้านร่างกาย ทางด้านอารมณ์ ทางด้านสังคมสติปัญญานะ เพื่อดำรงซึ่งสุขภาพที่ดีนะครับ แต่ว่าหากวัยรุ่นที่มีน้ำหนักที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็จะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆนะครับ เช่น โรคอ้วน โรคขาดสารอาหาร โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือโรคต่างๆก็จะตามมานะครับ ฉะนั้นนะครับเราควรจะ มีวิธีในการดูแลและก็ควบคุมน้ำหนักตัวเอง ซึ่งวิธีการดูแลและก็ควบคุมน้ำหนักตัวเองนะครับ สามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ 1เลยลดน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักตัวถือว่ามีปัจจัยเสี่ยงสูงที่ทำให้เกิดโรคต่างๆโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรค ไขมันอุดตันในเส้นเลือด นะครับ ฉะนั้นเราควรจะรู้จักวิธีในการลดน้ำหนักนะครับ มาดูวิธีในการลดน้ำหนักมีดังต่อไปนี้ 1. คุมอาหาร คำว่าคุมอาหาร กับอดอาหารต่างกันนะครับ คุมอาหารก็คือเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยในการลดน้ำหนักนะ ก็คือการเราจะ เลือกรับประทาน หนึ่งเลย รับประทานอาหารที่มีปริมาณไขมันต่ำนะครับ คืออะไรครับ อาหารที่มีไขมันต่ำนะ งดของ ที่ เป็นอาหารที่ทอดของมันของหวานนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป 2 รับประทานอาหารที่ให้พลังงานต่ำ นะครับ อาหารที่ให้พลังงานสูงก็จะเป็นพวกโปรตีน พวกไขมัน พวก คาร์โบไฮเดรตอันนี้ให้พลังงาน พวกที่ให้พลังงานต่ำคืออะไร คือผักผลไม้ อาหารที่ไม่หวานจัดนะครับ ให้กินเยอะๆนะพวกนี้จะให้วิตามินแก่ร่างกายให้พลังงานต่ำ แล้วก็ทำให้ระบบต่างๆใน ร่างกายของเราทำงานได้อย่างดีนะครับอันนี้ พวกผักผลไม้ต่อไปข้อที่3ลดอาหารประเภทแป้งขัดสี น้ำตาลไขมันและก็ไขมันคุณภาพต่ำนะครับเช่นเนยไขมันปาล์มไขมันเนื้อสัตว์นะครับ พวกนี้นะครับเป็นต้นเหตุ ของพวกไขมันนะครับไขมันที่ไม่ดีต่อไป 4 หลีกเลี่ยงการอดอาหาร นะครับเห็นไหม คุมอาหารกับอดอาหารต่างกันนะครับเพราะว่าการอดอาหารทำให้เกิดการสูญเสียความสมดุลในร่างกายถึงแม้จะมื้อเดียวก็ตามฉะนั้นนะครับ คนไหนที่ไม่กินข้าวไม่ทานข้าว เช้านะไม่ทานข้าวเย็นไม่ทานข้าวเที่ยงนะครับถือว่าเป็นวิธีการในการคุมอาหารที่ผิดวิธีนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์จะลดประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมัน นะ ต่อไปเมื่อกี้เป็นวิธีในการ คุมอาหารนะครับต่อไปข้อที่ 1.2 การใช้ยาลดน้ำหนักอันนี้ก็วิธีการหนึ่งนะครับแต่ว่าวิธีการนี้ถือว่าจะมีผลข้างเคียง ส่งผลต่อสุขภาพหลายอย่าง แพทย์นะครับถ้าเป็นแพทย์ที่เป็นหมอถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เขาจะไม่ แนะนำนะครับเพราะว่าวิธีการนี้จะส่งผลระยะยาวซึ่งยาลดน้ำหนักจะมีหลักการที่ควรทราบดังนี้นะครับ การใช้ยาในการคุมน้ำหนัก นะครับไม่ได้มีความหมายว่าจะรักษา โรคอ้วนให้หายไปนะครับโดยเมื่อการหยุดกินยาทำให้เกิดผลข้างเคียงเรียกว่าการ yoyo effect yoyo effect คืออะไรครับในระหว่างที่เราทานในระหว่างที่เรากินยา นะครับ น้ำหนักตัวก็ลดอยู่ นะแต่ว่าถ้าเราหยุดกินปุ๊บ น้ำหนักตัวก็จะกลับมาเหมือนเดิมเขาเรียกว่าอาการ yoyo effect นะครับต่อไปข้อที่2ยาลดความอ้วนนะครับจะใช้ยาลดความอ้วนนะครับจะใช้ได้ผลดีก็ต่อเมื่อ การใช้ร่วมกันกับการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพในการบริโภค นะและมีการออกกำลังกายร่วมอย่างสม่ำเสมอข้อที่ 3 ไม่ควรซื้อยาลดความอ้วน นะหรือตัดสินใจรับประทานเองนะครับ ควรอยู่ในความดูแลของแพทย์ นะครับเพราะว่ามันเป็นยาที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับที่เราเห็นตาม Facebook ตามท้องตลาดที่เขาขาย นะในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับถือว่า ไม่ได้รับมาตรฐานนะครับถ้าจะรับประทานยาลดความอ้วนนะครับต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ นะครับของแพทย์ของหมอเท่านั้นนะเพราะว่าถือว่าเป็นยาที่เป็นอันตรายนะครับต่อไปข้อที่4ยาบางชนิดไม่ใช่ยาลดความอ้วน แต่จะเป็นยาขับปัสสาวะยาระบายเป็นต้น นะ เป็นยาที่ทำให้น้ำหนักลดลงชั่วขณะเพราะว่าจะขับน้ำออกจากร่างกาย จึงทำให้ดูเหมือนว่าน้ำหนักตัวลดลงยาประเภทนี้หากรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายได้ นะครับฉะนั้นนะครับ วิธีการนี้นะครับครูจะไม่แนะนำให้พวกเราในการ ใช้ในการคุมน้ำหนักนะคุมน้ำหนักควรจะเป็นใช้วิธีในการคุมอาหารดีกว่านะครับเมื่อกี้ต่อไปข้อที่ 1.3 ในการคุมน้ำหนักตัวนะครับก็คือการออกกำลังกายนะการออกกำลังกาย ครูจะพูดตลอดว่าการออกกำลังกายก็คือการทำอะไรก็ได้ นะครับที่ทำให้ร่างกายเราเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ขยับ นะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็คือการออกกำลังกายอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์แต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า30 นาทีนะครับโดยคนทั่วไปนะครับ แต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า30 นาทีนะครับออกทุกวันได้ไหมได้ครับ ยิ่งดีเลยการออกกำลังกายก็คือการทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวอาจจะเล่นกีฬาก็ได้อาจจะวิ่งเล่นก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้หรือ รดน้ำผักก็ได้นะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกาย 2. ควรจะเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะกับเพศและวัยของตัวเอง นะควรจะเลือกชนิดที่เหมาะสมกับวัยตัวเองเช่นเด็กอาจจะวิ่งเล่น วิ่งไล่แปะ นะครับผู้ใหญ่อาจจะเล่นกีฬานะเล่นฟุตบอลเล่นวอลเลย์บอลเล่นตะกร้อ นะครับอันนี้ให้เหมาะกับวัยของตัวเองนะครับ 3. หากไม่มีเวลาในการออกกำลังกายควรจะทำกิจกรรมอื่นทดแทนเช่นเดินเล่น นั่งรถเล่นหรือ ขึ้นลงบันไดลิฟต์ถือว่าเป็นการ ทำออกกำลังกายในตัวนะครับบางคนก็ทำงานช่วย พ่อช่วยแม่ไปตัดหญ้าไปรดน้ำผักไปดำนาหรือ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่นะครับต่อไปข้อที่4นะครับปรับเปลี่ยนค่านิยมในความเชื่อแบบผิดๆที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ว่า การออกกำลังกายทำให้หิวเร็วอันนี้ไม่ใช่นะครับและก็ต้องการอาหารเพิ่มทำให้อ่อนเพลีย อันนี้ไม่ใช่นะครับการออกกำลังกายถือว่าเป็นการใช้ พลังงานนะเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญ นะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับนักเรียนสังเกตดูคนไหนที่ออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ผิวพรรณ กล้ามเนื้อนะแล้วก็ดูมีสง่าราศีนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่ค่อยที่จะออกกำลังกายจะดูแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงห่อเหี่ยว นะไม่มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับต่อไปข้อที่ 5 ไม่ควรที่จะหักโหมต่อการออกกำลังกายมากจนเกินไปบางคนออกกำลังกายอย่างหนักเลย นะครับ ถือว่าเป็นการหักโหม นะออกอย่างหนักออกอย่าง ใช้เวลานานเกินนะครับเอาให้เหมาะ นะเอาให้เหมาะสมนะครับต่อไป 1.4 การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดน้ำหนักให้ได้ผลดี นอกเหนือจากการคุมอาหารและก็การออกกำลังกาย นะครับต่อไปนะครับอันนี้สำหรับคนที่ตัวเล็กตัวผอม ผอมแห้งนะครับ ตัวต่ำน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับควรจะมีการเพิ่มน้ำหนัก นะเมื่อกี้เป็นคนที่อ้วนนะครับ ชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนข้อที่2ในการดูแลและก็ควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานข้อที่2จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในวิชาสุขศึกษาพละศึกษาหน้าที่33นะครับ33เดี๋ยวครูจะสั่งงานพวกเรา สำหรับวันนี้ก็ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ